เอาละครับพี่น้องเดี๋ยวเราสิมา ปรุง ต้มปลา กันนะครับไปนี่ นี่ครับเครื่องเทศตรงนี้นี่ นี่ของดีนี่ของเด็ดนี่ มดแดงมดแดงมดแดงมีแม่เป้งพวกนี้เนาะนี่ แม่เป้งเป็นโตนี่บักหลายโตเลยนี่เห็นไหม แม่เป้งนี่ นี่แหละของเด็ดของดีเลยนี่ครับ มดแดงมีแม่เป้ง แล้วก็ ปลาแดกครับ ปลาแดก ผงชูรส <laughs> น้ำปลา น้ำปลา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  ผงชูรส ใส่ลงเข้าไปอีกหน่อยครับ เพื่อความนัวรสดี มาเบิ่งป่าเขามาเบิ่งป่าเขาเลยนี่เป็นไง ต้มไปสักพักแล้วนี่ โอ้ยงามครับงามงามเนื้อพุกไว้ย่อยเลย เนื้อพุกไว้ย่อยเลย อ๋อ ผมจะรสใส่ก่อนครับ เสร็จแล้วผมรสเสร็จแล้ว น้ำปลาครับน้ำปลา แต่สีเข้มเดี๋ยวใส่ปลาแดกไว้อยู่ ปลาแดกปลาร้าครับ อือหือนี่แหละ โอ้หอมหอมปลาแดกครับหอมปลาแดก โอ้ยกินอบอวนมากเลย รสดีครับจักหน่อยไม่ใช่หลายหรอก ว้าแบบนั้นละ นี่นะครับเด้อช็อตของเขามดแดง โอ้ยหนาวไปเด้อครับเด้อ นี่แหละครับ มาแล้วครับเดี๋ยว คนเลยครับไปดิ คนแห้งไปเดี๋ยวใหญ่ๆย่านปลาแตก อืมเปื่อยผักเลยวะ เนี่ยพุกไปย่อยเลย ซิมครับซิมซิม โอ้หอม หอมครับหอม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  เอาเย็นๆกันกินแล้วมันสิลวกลิ้นลวกปาก อืม โอเคแล้วครับแซ่บแล้ว ยำมดแดง <laughs> โอเคเดี๋ยว ใส่ถ้วยเดี๋ยวที่กินให้เบิ้งนะครับเด้อ โอเคครับขอบคุณครับ